หวัดดีจ้ามื้อนี้สาวอุดร สิพาพี่น้องมาส้มไอ้เขาหน่วยนี่ สิพาขึ้นไปข้างบนจ้ะยอดเขา ว่ามันจะสูงส่ำใดเนาะครั้งแรกที่ขึ้นไปจ้ะเพราะว่าเบิ่งง่ายมาอยู่นี่ เขาลูกนี่จะเป็นของนายพลอหย่างบุจ้ะ ตรงนี้อาจจะเป็นอหย่างของเพิ่นบุเก่าแล้วจ้ะเนี่ยแต่สมัยโบราณเนี่ย งามอยู่ เดี๋ยวสิพากันลัดเลาะขึ้นไปเรื่อยๆ ตามเขา บรรยากาศก็ร่มรื่นดีจ้ะ เหมือนกำแพงอ้อมเลย อันนี้นี่โดนแห้งนี่พี่น้องโดน หลายปีแล้วจ้ะ ตั้งแต่อันเพิ่นเขียนป้ายข้างหน้าเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าปีจ้ะ ตัวนี้สีอยู่บนภูเขา เดี๋ยวจะถ่ายด้านหลังให้เบิ่ง นี่จ้ะเป็นบ้านโบราณเป็นคล้ายๆว่างหรืออีหยังสักอย่างหนึ่ง ด้านหน้าสิเข้าไปบ่ได้จ้ะเพราะว่าเพิ่นล็อกประตู ช่วงนี้ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอาจจะเห็นใบไม้สีส้มสีหยัง เดี๋ยวสาวอุดรสิเก็บใบเก็บบรรยากาศมาฝาก นี่ขึ้นมานี่ก็สิเป็น หลุมศพของนายพล นี่ แต่สมัย โบราณจ้ะ
ใคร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 
เที่ยวบายบาย
กอบ
เที่ยวบายบาย
โอ้ยห่างเลยหนูกอบ ตีกันมาสูง
มีคนย่างขึ้นย่างลง อยู่ตลอดจ้ะโมเมนต์เพิ่นขึ้นไปเอาน้ำบอกฮะ เป็นถุง นี่จ้ะแถวนี้จะเป็นสุสานของ นายพล ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้ะ นี่เนาะหลุมศพด้วยจ้ะพี่เป็นหลักๆ
ปีเกาหลีฟังออกอยู่บ่
เพิ่นสิแปลดอก เฮาขอจากใจภาษาใดก็สื่อสารกันได้ ทางลงมันไปหยังหน่อย ทางไปสวนอ๋อ เพิ่นขึ้นมาหาเก็บผัก เขาสูงสูง ที่มีป้ายบอกจ้ะ หลุมศพของนายพลเนาะ ขนาดขึ้นมาแป๊บเดียวหอบแล้ว อากาศช่วงนี้ก็ใกล้ติดลบแล้ว ห้าองศาหกองศา หนาวหนาวแน่จ้ะ แต่ว่าสาวอุดรสิหนาวกว่าหมู่ นี่ทางขึ้นเขา อันนี้กับ มีชื่อเสียงเรียงนามอยู่หั่น มีหลักมีหยัง
하는 일 없잖아.
นี่สามร้อยเจ็ดสิบเมตร สี่ร้อยสี่สิบเมตรทางขึ้น น่าจะไปเขาเนาะ สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบ คือเก่งแถหน่อยๆเนี่ย สามารถขึ้นได้นี่บ่ธรรมดาเด็กน้อย ร่มกับหนาว ช่างภูเขา จ้าตอนนี้สาวอุดรก็ได้ขึ้นมาแบบ ไกลเติบด้วยจ้าเติบ คักแล้วย่างขึ้นมา เมื่อยแล้วจ้ะ มาสิไปต่อเนาะ ให้เบิ้งบรรยากาศทางหลัง มันสั้น เบื้องข้างหลังจ้ะสั้นซ้ำใดเนาะ คุณผู้หญิงสองคนนั่งคุณคนกำลังย่างขึ้นมากับนี่ เดี๋ยวสิพาขึ้นไป ข้างบนต่อจ้ะ ลงทางขึ้น คลิปนี้ยาวๆเลยนะ ยาวๆเลยจ้ะ ทางขึ้นเขา ทางก็เป็นทางยางขึ้น ย่อมใจแต่ ผู้เฒ่าเกาหลี มาได้มาได้ เด็กน้อยแซงละ ผู้เฒ่าเกาหลี กับเด็กน้อย สุดยอดจ้ะ ใกล้ถึงปลายเขาแล้วพี่น้อง เบิ่ง ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ จะให้เบิ่งวิว วิวข้างล่างจ้ะ สุดยอด พี่น้อง เมื่อยจ้ะเบิ่ง ต้องดึงเชือกขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ อันนี้กับ ป้ายบอกทางไปด้านไปนี่เนาะ ไปขึ้นต่อใกล้แล้ว ตรงนี้ไข่แน่แล้วล่ะบ่สั้นปานใดแล้ว ตรงนี้ย่างสะดวก จะเห็นวิวรอบเนาะ อันนี้หอชมวิว นี่ที่อยู่บนภูเขา ต้องขึ้นไปถ่ายรูปบงนี้เนาะสวย ฮอดแล้วจ้าจุดสุดยอด นี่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 ขึ้นมา เป็นกิโลจ้ะเป็นกิโล โอ้ย สวยค่ะสวยคุ้มค่าอยู่ขึ้นมา แบบ ร่มเย็นดี ว้าดคุ้มค่าพี่น้องสวยมากๆเลย สวยสวย คุ้มค่าที่แบบว่าขึ้นมาเนาะ พี่น้องจ้า เบิ่งวิว วิวรอบเมือง สุดยอด ขึ้นมาหอดจุดสุดยอดแล้ว แบบว่า สุดยอดอีหลีจ้ะ ขึ้นมาจากข้างล่างนี่ประมาณ ตั้งแต่ตีนเขาประมาณร้อยประมาณ โลกกลัว เมื่อย เบิ่งวิวข้างล่าง สุดยอดพูดนะจ้ะพี่น้อง ย่างขึ้นมา เด็กน้อยก็ยังขึ้นได้อะฉันเงืด เงืดมากเลย จากแบบแบบหนาวๆนะฮ้อน แต่ว่า อากาศข้างบนนี่หนาวแล้วจ้ะ จักหน่อยหิมะลงก็คือสิ สิบ่ค่อยมีคนขึ้นดอกเพราะว่ามันสิหนาวแห้งเนาะ เดี๋ยวเบิ่งชมบรรยากาศต่อจ้ะ จ้ะตอนนี้ตอนนี้สาวอุดรอยู่เทิง ภูเขาจ้ะ ยอดเขา ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามจ้ะนี่ยอดข้างหน้า ยอดเขาอยู่ข้างหลังอ่ะเป็นเป็นวิว เป็นวิวบ้านคนเด้อจ้ะ คนขึ้นหลาย ขนาดสูงสูง เขาเจ้ายังขึ้นบ่ได้จ้ะเงือดหลายเด็กน้อย พามาเบิ่งหม่องพักผ่อนของเกาหลี วันหยุดเพิ่นไปไส เห็นเพิ่นปีนเขาลึบๆๆขึ้นมาว่ามันจะไปไสพี่น้อง เพิ่นขึ้นมานั่งเล่นอยู่นี่นี่หม่องนั่งเพิ่นนี่ นี่ ตรงนี้ขึ้นมาจากตีนเขาประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็ทางขึ้นก็ยากมากเลย พาชมเมือง ไปจ้ะเก็บวิว เสื้อขึ้นมาได้เนี่ยโอ้ยฮ้อน นี่วิวเมือง
이런다고 맨날 이러고 이러고 다닌다. <laughs> 이러고 이러고 놀린다니까. 굴러다니고 생겨가지고 그게 뭐냐고.
ย้อนแสง
ต้องทายเขามาไล่นี่ ทายเขามาไล่นี่
ใช่แล้วที่โทษประตูเลย
ป้าไปทายเท่าหันจะเข้ากัน
เพื่อหอ
อ๋อ เราก็สิกลับล่ะ <coughs> บ่ได้น้อยมันกลับแล้วว่าก็พอมัน หอชมวิว มันคือมีกระเป๋านี่อย่างของคน <coughs> นี่ นาซียูโดนแล้วล่ะตรงนี้จุดชมวิว
ต้นไม้บังก็เลยบ่เห็นเนาะ
อืมถ้ามิถ้าตัดตรงตัดต้นไม้ออกเนาะ
ตัดไว้
จุดชมวิวพี่น้อง ตอนนี้เขาใส่ไฟโดยแสงไอ้โซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ รอบรอบเมือง จ้าสำหรับคลิปนี้สาวดอนพาพี่น้องขึ้นมาปีนภูเขา เบิ่งวิวเมืองจ้ะงามสมอยู่ คุ้มค่าอยู่ขึ้นมาประมาณกิโลกว่า เมื่อยจ้ะแต่ว่าก็คุ้มอยู่มันงาม แต่คลิปนี้สาวดอนจบคลิปแค่นี้จ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย